ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม World Tank Blitz กันเหมือนเดิมนะครับผมกับผมเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้ารถถัง T-34-85 Victory นะครับผมก็เป็นรถถังโซเวียต ถังพิเศษระดับ 6 นะครับผมซึ่งคันนี้ก็เป็นคันที่ผมได้ เปิดกล่องฟรีมานะครับผมซึ่งก็เป็นรถถังที่เท่าที่เล่นมาก็ค่อนข้างจะคุ้มค่ามาก แล้วก็มีลายพิเศษด้วยซึ่งเป็นลายนี้ Victory ครับผมเฮ้ลายเกมมิ่งนะตรงนี้ เห็นไหมแต่ว่าก็จะเปลี่ยนลายพรางไม่ได้ผมก็คือได้คันนี้มาแบบจะเปลี่ยนลายพรางไม่ได้นะก็คันนี้ผมก็เป็นคันหนึ่งโปรดคันหนึ่งสำหรับผมอะเป็นคันโปรดเลยอะแบบว่าเกรียนจริงๆแล้วผมสำหรับผมนะก็คันนี้อุปกรณ์ที่ผมใส่ขอพูดถึงก่อนเลยนะว่าผมใส่เป็นบรรจุกระสุนเล็งเร็วแล้วก็ กล้องเคลือบผิวเลนนะทำไมใส่กล้องเคลือบผิวเลนผมใส่มันเน้น spot มากกว่านะเพราะว่าคันนี้ มันปืนมันค่อนจะมีข้อเสียตรงที่ว่าปืนเจาะค่อนจะน้อยนะเห็นไหมเจาะเขาแค่158เองแล้วลูกเอซ่าก็เจาะได้แค่209ก็คือประมาณว่า tier 6พอได้แต่ tier 7ลำบากครับผมแค่นั้นแหละครับมาเลยเอาไปแนวหน้ายากอยู่นะครับผมก็เลยต้องใส่เป็นในการ spot เอาแล้วกันเนาะสเปคคันนี้ก็ไม่ค่อยจะต่างกับ T-485 สักเท่าไหร่นะก็ นี่มีความคล่องตัวที่จะสูงพอตัวแล้วก็ save กระสุนด้วยนะส่วนใหญ่เป็นทางสมดุลนะเป็นทางสมดุลนะ คันนี้มีความทนทาน930นะประมาณก็เท่ากับ T-485 นะก่อตัวถัง45ด้านหน้า45ด้านข้าง45ด้านหลัง40นะแต่ว่าจะมีองศาเคยเลยนะแบบกรอบมันค่อนจะมีความเหลี่ยมพอตัวนะเฉียงพอตัวทำให้อาจจะทน HE ของ KV2 ได้อยู่นะเกาะป้อมปืน90นะด้านข้าง75และข้างหลัง52ครับผมก็ถือว่าเป็นป้อมปืนที่หนาพอตัวนะสำหรับระดับ6นะ ก็คันนี้จะมีกำลังเครื่องยนต์572แรงม้าความเร็วสูงสุด54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็วการหมุน 57.05 และความเร็วการหมุนป้อมปืน 55.17 นะก็ถือว่าเป็นคันที่ไวพอตัวในการวนนะแต่แค่จะออกตัวช้านิดนึงเพราะว่ากำลังเครื่องยนต์ไม่แรงมากไง ก็ ความเสียหายมาตรฐานนะ150 250แล้วก็การเจาะเกราะ109ถึง158นี่ถือว่าต่ำนะ rate of fire หรืออัตราการยิงนะ 9.29 นะต่อนาทีระยะเวลายิง 4.1 วินะ ซึ่งตัวนี้เครื่องยนต์นี้มันจะต่างกับตัวนี้นิดหน่อยตรง T-485 นิดหน่อยตรงที่ว่า T-485 ใช้ปืน top นะ คล้ายๆใช้ปืน top นะอย่างงี้ไอตัวนี้เหมือนจะใช้ปืนแบบนี้นะคล้ายๆ T-485 Victory เหมือนใช้ปืนนี้แล้วก็ใช้เครื่องยนต์นี้นะครับผมถ้าเป็น T-485 จะใช้เครื่องยนต์นี้ซึ่งมัน tier 7นะซึ่งแรงกว่าซึ่ง T-5 Victory ใส่แค่ tier 6นะก็เลยทำให้มันอาจจะช้ากว่า T-485 นิดหน่อยแต่ก็เพื่อการ OP นะผมว่านะเราไปดูในตัวแอปกันเลยดีกว่านะเจ้าแอปเนี่ยมันเป็นตัวที่ spoil ได้ดีสุดๆแล้ว เรามาดูเจ้า T-485 Victory โดยประมาณนะกรอบตรงนี้45 45และ45ครับผมจะมีตรงนี้ตรงเป็นเขาเรียกตรงมุมพอดีหนา90นะซึ่งตรงนี้ก็โอกาสเด้งได้อยู่มีตรง space armor ตรงปืนหนา90นะครับผม มีตรงซ้อนตรงปืนหน่อย45ผมแล้วก็เกาะป้อม75นะมีตรงแก้ม90นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีแกนป้อมด้วยซึ่งสามารถถูกยิงได้หนา75มีหม้อหนา90นะเกาะข้างก็หนา45นะครับผม ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนมันจะต่างกับ T-34-85 เยอะไหมก็เดี๋ยวเอาให้ดูเลยแล้วกันเนาะอ่ะดูความแตกต่างแล้วกัน ไม่ต่างครับผมก็ ไม่ต่างมากนะพูดแค่นั้นนะต่างกันแค่ตรงปืนเนี่ยครับกับเครื่องยนต์นะครับ มาเลยทำให้ดูแตกต่างกันนิดหน่อย เห็นไหมแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม รถถังก็ดูมีความเกรียนมุมกด7นะครับผมก็คันนี้มีโอกาสเด้งได้พอตัวเกาะข้าง45พอทำมุมได้อยู่นะ คันนี้ก็เกาะดีพอจะทน HEKV2 ได้เป็นคันหนึ่งที่พอจะดูด HEKV2 ได้อยู่นะ เห็นไหมครับผมว่าเกราะหน้ามันก็จะมีมุมนะอาจจะทำให้ดูด HE ได้ดีนะแต่ถ้าเจอแบบอะไรนะแบบมุม90องศาก็ลาก่อยนะผมแต่ว่าถ้าวิ่งตรงๆเงี้ยยากนะครับที่ HE จะยิงได้เข้า900อย่างเงี้ยแล้วก็เราวิ่งเฉียงๆด้วยก็จะไม่ได้กินแน่นอนครับผมแต่เกาะข้างเราหัน90ก็ไม่รอดนะครับผมก็เป็นคันที่ เขาเรียกนะมีเดียมแทงสายสมดุลนะเราไปดูมั่งดีกว่าว่าปืนมันมีข้อเสียยังไงมั่งก็เท่าที่ดูนะครับเห็น KV2 ไหมครับผมนี่เห็นไหม นี่ขนาด KV2 นะเนี่ยเห็นไหมปืนว่าปืนเจาะน้อยนะครับผมค่อนจะเจาะน้อยนะ ไอ้นี่มันไม่ค่อยมันดูไม่ค่อยออกอ่ะผมให้ดูง่ายๆเลยที150แล้วกันเนาะก็ เห็นคันนี้เป็นคันที่เกาะหนามากๆซึ่งก็หนาที่สุดหนาสุดๆในระดับ6นะก็คันนี้ก็ถ้าเล็งไปมันจะเป็นแบบนี้เขียวนะ แต่ว่าลูก AP นี่ค่อนจะเห็นไหมเหลืองๆแดงๆนะแล้วแบบยิงค่อนจะยากนะเจอ T-50 ยิงเฉียงหน่อยก็อาจจะลำบากเนี่ยT-34-85ใช้ปืนท็อปมันจะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมครับว่ามันแตกต่างกันเห็นไหมแตกต่างกันนี่ใช่แค่ลูก AP นะครับผมถ้าลูก APR ก็เขียวหมดนะครับ แต่ถ้าเมื่อ T-34-85 Victory ใช้ลูก APR เห็นไหมครับว่ามันต่างกันการเจาะมันต่างกันครับผมแค่นั้นแหละพูดไม่ยากมากนะซึ่งถ้ามันเจอ tier 7แล้วนรกเลยแล้วครับผมก็เพราะว่าลูก AP มันเจาะน้อยมากๆจนแบบนี้เลยลูก APR ก็ช่วยอะไรได้ไม่มากก็จะเป็นแบบนี้ก็อันว่ามันไม่ใช่แนวหน้าแล้วกันเนาะ ก็แนะนำเยอะหน่อยเพราะว่าสำคัญนี้ก็ถือว่าเป็นคันที่ไม่ได้เล่นง่ายพอตัวนะแต่ก็ไม่ได้เล่นยากเกินไปนะเป็นคันที่หาเงินได้ดีพอตัวแล้วก็เป็นรถถังนำโชคด้วยนะหรือเปล่านะก็เราไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะมันไปดู gameplay หน่อยดีกว่าเป็นยังไงนี่ก็อัดแล้วก็เล่นไปเลยนะก็เป็นรถถังที่ เขาเรียกว่าอะไรนะก็ สนุกสนุกอ่ะ หาเงินก็โอเคนะ ก็คือเจอ tier 7ก็ต้องเปลืองลูกทองหน่อยเจอ M6 เงี้ยพวก M6 เงี้ยก็ต้องเปลืองลูกทองหน่อยเพราะว่าคันนี้ปืนมันเจาะโนบกว่าเยอะนะ left ตอบไม่ได้ว่ะต้องดูเพื่อน <coughs> ไปก็ได้ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรง <coughs> โอ้ยโทษครับ คันนี้ก็การบรรจุประมาณ 6.5 วินะผมถือว่าไม่เร็วมากนะครับผม แต่ว่านี่คือยังใส่แบบเขาเรียกไม่เน้น reload นะผมท่านใส่เน้น reload เอาพัดลมมาด้วยแล้วก็เอาไอ้เสบียงบวก item อีก 5% มาก็จะได้เร็วกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมเน้นสมดุลดีกว่าเพราะว่ายิงเร็วก็ไม่ช่วยอะไรถ้ายิงไม่เข้า <laughs> และถ้ามองไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ดีพอในการทำมุมตรงนี้E25 มา spot นะครับผม แล้วก็ spot กลับเลยครับผม โอเคฮะโดนเจาะไปนัดหนึ่งฮะ E100 ยิงใส่เอ้ยไม่ใช่ซู100เมาครับผมเมากาว เกมเมอร์เมากาวครับผมนั่นหนึ่งนะ เรียบร้อย จากเนินตรงนี้เราจะค่อนข้างจะได้เปรียบนะเพราะว่าเราป้อมปืนเราอยู่ด้านหน้าไงเราเลยไม่ต้องเป็นต้องโผล่อะไรมากเพื่อจะยิงนะ แค่นั้นแหละจะมีพูดก็แค่นั้นแหละนี่ครับผมเคาะไปหนึ่งนัดและปืนนี้มีความเสียหาย150ถึง250นะก็ damage เฉลี่ยก็เลยค่อนข้างจะเยอะพอตัว เด้งกระสุน M6 ได้อยู่ แต่ M6 นี่เราต้องใช้กระสุน APCR นะครับผม จัดไปครับผม ต้องพยายามแบบอะไรนะ แบบให้เกราะมันออกไปเทียแค่นี้นะเพื่อให้มันมีเด้งๆได้ เดี๋ยว E5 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 มันมีตัวเจาะแนวหลังเราก็ต้องไปทำลายตัวแนวหลังก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะเละนะครับผม แนวหลังก็มีความสำคัญนะ <laughs> อย่าให้แนวหลังเละนะครับผม เรียบร้อยครับผม รู้อยู่ว่ามึงจะเล่นนะ เอา E5 ก่อนเลยครับผม เอาตัวที่มันเขาเรียกนะตัวเด่นของทีมฝั่งนั้นก่อนนะอย่าพยายามให้เขารอดนะ แนะนำอย่างนี้แนะนำว่าต้องไม่ให้เขารอด ต้องไม่แนะนำว่าไม่ให้เขารอดนะแนะนำอย่างนี้ แนะนำครับผมอย่างนี้ แล้วจะหนีก็เรื่องของคุณแล้ว ก็ต้องหนีแล้วล่ะ เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยจุกจุกจุก help me help me โอ้ยจุกแล้วโว้ย ตรงนี้ต้องหนีอย่างเดียวผมทำอะไรไม่ได้นอกจากหนี โอ้ยยิงไม่โดนหายหายโอ้ยจุก จุกครับผมตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจาก สู้มันประจันหน้าผมแล้วก็ ทำการเกลียนนะ เอ้ยสายโอ้โหสายไม่ไปได้เลยวะ ก็ตายละ เอ้ยบิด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 ไม่รอดครับผม ก็ เราไม่ได้ยิงพลาดตั้งแต่แรกนะเราอาจจะชนะได้นะ LTTB ก็เก็บไปเลยครับผมเรียบร้อยครับผมสุดท้ายตัวแบกก็เป็นผมนะครับผมถ้าผมไม่ทำอะไร E5 ก่อน มันก็จะไปป่วนไอ้พวกคนอื่นเราได้นะ อย่างว่า LTTB ก็เล่นรู้เรื่องพอตัวนะแต่ไม่กันแนวหลังเราเลยนะ ก็ยอมแลกแล้วผมยิงไป 2,066 damage นะนี่ยิงลูก AP อย่างเดียวนะก็ทำเงินไปได้ 30,212 นะผมไม่มีบวกภารกิจแต่อย่างใดนะนี่ไม่มีบัญชีพิเศษอีกต่างหากก็ถือว่าเป็นคันที่หาเงินค่อนข้างจะดีเพราะว่ามันเป็นปืนที่เจาะน้อยเลยค่าสุนอาจจะถูกเห็นไหมถูกจริงด้วยแล้วก็กระสุน APCR ก็ไม่ได้แพงอะไรนะ เป็นคันที่ใช้ได้ นะก็จบเกมเร็วอย่างรวดเร็วนะสองรอบแรกเราไปเล่นกันรอบ2เลยดีกว่าเนาะ มีแพ้มีชนะ World Tank Blitz เป็นเรื่องธรรมดามีแพ้มีชนะนะ จะเอารอบชนะมาดูอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะผมไม่ใช่แนวนั้นนะให้รู้ความเป็นจริงของ World Tank Blitz นะว่า MM จะฉุดเราลงเหววันไหนนะคลิปไหน ฉุดลงเหววันนั้นแหละครับผมจะได้เห็นนะแต่ผมก็จะพยายามไม่อัดแบบเน่าเกินไปแบบแพ้ทุกรอบแบบไอ้อย่างนั้นอะหรือตายทุกรอบพยายามจะไม่เอาอย่างนั้นนะ ก็อย่างนั้นก็ช่วยทีมเยอะที่สุดแล้วกันเนาะอย่ายุดเล็ดก็พอนะ คือเกมนี้ก็เราต้องดูเพื่อนเราด้วยนะ เพื่อนคือสิ่งสำคัญของเกมนี้นะผมอย่าให้เพื่อนเราตายนะแล้วเราแบกนะเราต้องแบกทั้งทีมแบบแบกช่วยเพื่อนด้วยไม่ใช่ปล่อยแล้วค่อยแบก <laughs> ไอ้อย่างนั้นมันจะลำบากนะบางทีเราก็ต้องเชื่อใจในเพื่อนบ้างนะบางทีเพื่อนเรานุบๆแต่ว่าเลือดเขาเยอะไงแล้วเราช่วยเราถ้าเราช่วยเขาได้แล้วบางทีเขาอาจจะมาพลิกเกมให้เราชนะก็ได้นะ ต้องคิดอย่างนี้นะครับผมจะได้อยู่รอดได้ต่อไปนะ MM จะได้ไม่ทำร้ายเราเกินไปรอบนี้เราเจอระดับ6นะก็ค่อนจะประหยัดลูกทองหน่อย ก็มีคันเดียวที่เราต้องใช้ลูกทองบ่อยๆคือ E2 นะผมเพราะว่าลูก AP เราไม่สามารถเจาะ E2 ได้แม้แต่นิดเดียวนะถึงแม้จะใช้ป้อมท็อปเรา ป้อมท็อปที่มันอะไรป้อมกากลงก็จะเจาะยากมากๆนะ เราก็ทำการดักตรงนี้เลยผมกด7ก็พอได้อยู่นะแล้วคันนี้เขาเรียกอะไรนะเวลาโผล่มันก็โผล่แค่นี้เห็นไหม นะมันค่อนจะดีตรงที่มันโผล่ไม่มากไงมันก็โอกาสหลบหลีกได้ดีไง มันดีตรงนี้แหละหลบหลบยิงยิงหลบหลบยิงยิง มีความพิ้วไม่เหมือนใครอะอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปต้านแนวบนก่อน ทีเอ็ดปืนเจาะนุบเหมือนกันนะ จัดไป1นัด200 damage นะครับผม พยายามจะเล่นไม่หัวร้อนนะเพราะว่าหัวร้อนมันจนชินแล้วไง แค่นั้นแหละ ไม่โดนนะครับผม รีบไปนิดนึง แล้วไอ้คอมเวลมันทำอะไรเนี่ย เรียบร้อย189 damage นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปแบกทีมหนึ่งเพราะว่า ตรงมันเจาะแนวข้างเราแล้วเราต้องทำการ ขึ้นไปด่วนนะ คันนี้แรงม้าไม่สูงมากจะขึ้นไปช้านิดนึง นั่นไง AT8 เราเละแล้ว เราไม่ดูแนวหลังเลย มัวแต่กันแนวหน้าครับผมมันก็เลยเป็นอย่างนี้เป็นเช่นนี้ไป โอ้ยไม่ตายอีก โอเค เขาเสียเปรียบเพราะมุมกดน้อยนะ เราได้เปรียบตรงที่มุมกดเรา7นะ ซึ่งมันได้เปรียบพอนะ ก็สู้บนเนินนะ คันนี้ได้เปรียบกว่าเมื่ออยู่บนเนินนะ เพราะเกาะมันอยู่ข้างล่างมันเสียเปรียบนะ เพราะว่ามันยิงง่ายเกินนะ น้อยครั้งที่จะเด้งนะ ยิงไปเลย166 damage นะ ชีนุมันนิ่งเราก็อย่าเพิ่งไปยิงนะ เพราะว่าเรายิงตัวที่มันขยับได้ก่อน เพราะมันไม่สวนเรานะ เพราะมันสวนเราต่างหากโอ้โถยิงติดตีนะครับผม ปืนเห็นไหมครับว่ายิง E2 ป้อมด้านหลังไม่ได้เลย จัดไป ตัวนิ่งๆปล่อยไปก่อนนะ เรายิงตัวที่มันขยับก่อน เพราะตัวขยับนี่แหละมันจะพลิกเกมเรานะ จัดก่อนจัดก่อน E2 ผมจัดไป ฆ่าตัวที่มันขยับก่อน ต้องจำไว้นะ อย่ามัวแต่เอาตัวที่มันไม่ขยับนะ แบบยิง โอเคครับ จัดไป เอาตัวที่มันไม่ขยับก่อน เอ้ย ขยับก่อนสิ เอาเพี้ยนละ เริ่มเพี้ยนละ <laughs> จะเอาไง เอาให้แน่นะ โอเคอะโอ้โห E2 ยิงแดงครับผม โอ้ยิงว่าวนะ พลาดเอง โอเคอะ K1S ก็เก็บไปแล้วเรียบร้อย โอเค ไม่เป็นไร GG ครับผม E2 ก็ทำการรับตีนพอตัว เราก็เลือดเต็มแล้วรอบนี้ ซับไปเรื่อยๆ support อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรมากนะคันนี้ ยิงไปเรื่อยๆเงินก็มาเองฮะ เอ้ยิงไป1,500ได้เงินมา30,000นะครับผม ประหยัดเงินนะครับ เป็นคันทำเงินอย่างดีนะ ก็ยิงไม่มากก็ได้เงินนะเป็นคันที่หาเงินได้ดีพอตัวนะ ทุกครั้งที่ผมรีวิวรถถังทองนี่ผมคงจะรวยเรื่อยๆนะ ถ้ารีวิวทุกคันนี่ผมเงินก็คงเป็นล้านอะ <laughs> แบบชิวๆอะแป๊บเดียวก็ล้านหนึ่งอะ <laughs> ก็รอบที่3นี่เราก็เจอ tier 6เหมือนเดิมนะเพราะเนื่องจากว่าปืนมัน tier ต่ำแล้วก็เครื่องยนต์มัน tier ต่ำนะ ดังนั้นก็เลยไม่ค่อยเจอ tier 7หรือเปล่านะ ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วยแหละนะ รอบนี้เราจะปราบ Panzer 54ย่างหน่อยเพราะว่า Panzer 54เกาะ Panther นะ แล้วปืนเรามันเจาะยิ่งยากๆอยู่ เราสั่งซ้ายครับผมไปขวาตายแน่นอนครับผม ดงตีนนะ ขวาคือดงตีนเราจะไม่ไปนะ เพราะผมเชื่อรอบนี้ขึ้นเขาเยอะแน่นอน เราต้องรับตีนแน่นอนครับผม แต่ด้วยความที่ป้อมปืนคันนี้มันก็จะ แข็งทนพอตัวนะ ก็เราก็จะทำการบวกเลยแล้วกันเนาะ ปืนคันนี้ก็ตามสไตล์ tier ต่ำๆอยู่นะ ก็ปืนไม่เสถียรนะครับผม ไม่เสถียรนะ ก็ ถ้ายิงไกลๆแบบเป้าบางก็ต้องทำใจนิดนึง เพราะว่ามันจะไม่โดนนะ แค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าเป็น tier สูงๆอ่ะปืนถึงจะแม่นนะ แต่รัสเซียก็ไม่แม่นอยู่แล้วเนาะ ก็มี tier ต่ำๆมันก็ไม่แม่นนะ แต่ว่า tier สูงเริ่มแม่นแล้ว ไอ้ Panther เนี่ยแม่นนะ ไอ้นี่มันเยอรมันนะ ของมันรัสเซียนะ ดูอืดๆนิดนึง เพราะว่า มันไม่ใช่เครื่องยนต์ top ของT-34-85 ไงครับผม ก็ จะอืดๆนิดนึง แต่ว่าถ้าวิ่งเรื่อยๆก็เร็วนะครับผม ก็แบบว่าค่อนข้างจะเฟี้ยวนะสำหรับถังคันนี้นะน้อยคนที่จะมีนะอันนี้ผมได้มาตอนเปิดกล่องเมื่อปีใหม่นะน่าจะนะก็ โอ้เป็นของฟรีที่ถึงแม้ว่าอยากจะได้ Defender หรือเจ้าแท้59นะแต่ว่าได้คันนี้มาก็ดีมีบุญขนาดนี้เพราะว่ามันของฟรีอ่ะของฟรีใครก็อยากได้อ่ะพูดง่ายๆนะ เป็นของฟรีอ่ะใครก็รักบอกเลย เป็นรถหาเงินชั้นเยี่ยมเลยนะ tier 6หาเงินได้30,000เนี่ยแบบยิงชิวๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีมากๆแล้ว AFK ใช่ไหมถ้า AFK จะไปตบก่อนเลย ตอนแรกบอกจะไม่ตบนะไปมาจะตบแล้วเนี่ย จริงๆเขาไม่ AFK นะชิบหายชิบหายชิบหายติดไอ้ชิบหายเนี่ยชิบหายอะชิบหายแล้วนั่นไงชิบหายชิบหายพลาดเอง โอ้โหพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้วนั่นไงพลาดแล้ว พลาดแล้วไอ้ชิบหายเครื่องนี้อืดเกิน ไม่อย่า โอ้ยตายลาก่อย โทษทีครับรอบนี้หิวเองครับผม เมื่อหิวก็แพ้ครับผมแค่นั้นแหละและทีมเราก็ไม่ช่วยกันแล้วครับผม คำว่าทีมนะครับรอบนี้ไม่มีครับผม ต่างฝ่ายต่างหิวก็อย่างเงี้ยครับผมไม่รอดนะ รีบตายไปนิดนึง นี่ดูเล่นแบบจริงจังดีโอเคครับผม โอเคดูไอ้ TMC น่าจะพึ่งได้อยู่แต่นี่แคมป์อย่างเดียวเลยเนาะแล้วระบบแชทมันเอาออกทำไมก็ไม่รู้นะ กลัวแต่ด่าด่าด่าแต่ถ้าพวก noob มันเล่นล่ะ ไปสั่งให้มันเล่นดีๆก็ไม่ได้ Wargaming มันหัวกล้วยจริงๆเลย พวกกากก็ report อยู่ได้นะมึงกากเอง ถ้าไม่กากเขาไม่ด่าหรอกนะ มึงต้องรู้ตัวเองด้วยนะบอกอย่างนี้เลยบอกตรงๆนะ ว่าไม่มีระบบแชทแล้วมันทำให้ทีมกากเนี่ยแบบว่ายิ่งเล่นกากไปอีกแบบคือแบบว่าไม่ฟังใครเลยอะไรอย่างนี้แล้วเราก็บอกเขาไม่ได้แล้วด้วย อะไรอย่างนี้อ่ะตอนนี้ก็ดูสถานการณ์กากๆไปนะ KV2 นะจัดเลยจัดใจจัดไป จัดไปอัดโอ้โหอัดแรงเลย ไอ้นี่ player ดูได้เรื่องอยู่แต่เฮียมสี่เนี่ยสิมึงเล่นแลมโบ้จังเลย ใจเย็นสินั่นไงโง่อีก <laughs> บอกตรงว่าโง่เนี่ยไอ้นี่ออกเดี่ยวอีกแล้ว เนี่ยชอบเดี่ยวเนี่ยครับผม บอกเลยว่าเล่นได้แบบว่าอย่างนั้นมากยิงแล้วผมนั่นแหละKV2 ดูพึ่งได้นะ พึ่งพาได้บอกตรงๆ แต่คันอื่นนี่ไม่บอกตรงๆว่าไม่ อย่าง Panzer 54ก็แทะเรื่อยๆแล้วครับผมดูเจ้าซูเปอร์ไทหนึ่งอ้าวเดินสิครับเดินสิครับอย่ามัวแต่หิวไอ้นี่มันหิวนี่หว่า รอรัดอย่างเดียวครับนั่นไงไม่ช่วยเพื่อนนะ แบบเดิมอีกแล้ว เนี่ยมึงต้องรอเลือดน้อยๆแล้วค่อยเป็นรัดเนี่ยมึงโคตรช่วยทีมเลยนะ วงเล็บว่ากวนตีนนะ แบบนี้สิVK 28.01กำลังไปนะ เรามาดูเจ้า KV2 ที่ดูน่าจะพึ่งได้ที่สุดในตอนนี้ดีกว่านะ ก็กำลังวิ่งไปเรื่อยๆนะอย่ายิงว่าวนะถ้ายิงว่าวนี่เกมพลิกได้นะ ยิงเจ้า VK ก่อนนะ จริงๆอยากจะบอกให้ยิงตัวเลือดเยอะก่อนนะ เพราะว่าอะไร เพราะไอ้ตัวนี้มัน damage แรง มันต้องเอาตัวพวกเลือดเยอะก่อน ไม่จำเป็นต้องเอาเลือดน้อยเสมอไปนะ เพราะปืน damage แรงๆ เอาพวกเลือดเยอะๆเลย จะได้ไม่มีโอกาสพลิกเกมนะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ขึ้นมา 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 เฮ้ย อย่าขวาง นั่นแหละ เออ KV2 ก็เป่าไว้ ให้28เก็บ ดีมาก เก็บเลย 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 เออ นั่นแหละ โอ้โห เหมือนกูส่งกระแสจิตให้พวกมึงเนาะ ก็รู้ด้วย เออ ยืนยันกันเนี้ย เหมือนรู้เรื่องไง <laughs> เหมือนรู้เรื่องไง เราก็โชว์โง่นะรอบนี้เรากากเองครับผม ก็ความหิวคิวทำให้เราอะไรอะแตะถึงความตายได้อย่างรวดเร็วนะ ถ้าเราเล่นดีๆก็รอดแล้วครับผม แค่นั้นแหละ ก็ คือบอกว่า ก็นี่คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับผมว่าการเป็นสายหิวมันจุดจบจะเป็นยังไงครับผม คิดว่ามัน AFK ครับผมก็เลยลาก่อยนะ อย่าคิดว่าสายหิวจะดีนะ ไม่ดีนะครับผม สายหิวไม่ดีนะ โดยเฉพาะเล่นรถถังพิเศษด้วยอย่าหิวนะ อย่าหิวคิวนะ โอเค รอบนี้เราเจอสายแข็งพอตัวเราเจอ S2 เท่า2รอบนี้เราเจอ M4 A3 E8 ชิเลคิงคิงมั้ง อันนี้จะเป็นลายพิเศษในตำนานนะผม ซึ่ง M4 E3 E8 เพิ่งจะอัปเดตให้ใหม่นะ ในอัปเดตนี้ รอบนี้เราเจออะไรเนี่ย โทสะ อันนี้โหเท่า2 สองคันเลย โอ้โหโคตร epic เลยอะ แต่ว่าเราจะชนะพลังบัสของ IS2 ได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ไปเลย อย่าแจกก็พอ เอาเป็นว่า วันนี้แคลรถอะไรอะ เออ นี่ถามนี่เหมือนถามผมนะ ถามใครวะ <laughs> เหมือนถามใครวะ ถามใครช่วยระบุชื่อนิดนึง ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขารีวิวนะ อย่าให้ผมคิดเองนะ เฮ้ย ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะ มาขำเหมือนเขามีกระแสจิตนะ วันนี้มีแต่อะไรแปลกๆนะ มีแต่คนรู้กระแสจิตผมเนี่ย อ่านกระแสจิตผมได้เหรอ แหมรู้ดีกันจังเลยวันนี้ เออเท่าสองอะจัดไปจัดไป โอ้ no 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 พยายามวิ่งเฉียงไว้นะ เวลาเจอโดนสปังงี้ โอเคนะ โอเคนะ จัดไปหนึ่งนะ ติดปืนนะผม เยี่ยมครับผม ปืนตรงป้อมปืน VK 28จะมี Space Armor อยู่ครับผม ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันถึงเด้งนะ เกาะเราเด้งได้อยู่เราเกาะเราเด้งได้อยู่เกาะยิงว่าวเองนะมึง ยิงว่าวเองเราก็ว่าวเองครับ ถอยเลยยาวๆ เพราะว่านั่นไงตีนมาตีนมาตีน โอ้โหตีนตีนใจเย็นตีนใจเย็นตีน โอ้โหตีนมึงมาใหญ่นะอือหือเด้งครับผม พอดีว่า มือมันลั่นนะผมลั่นแบบเล็งไม่ดีนะโอเคเราก็ทำการดักนะ ดักเลย ดักเลย เพราะว่าไม่มีที่ดีกว่านี้ <laughs> จะออกห้าวก็โอ้โหไอสองไม่เลื่อนเหลือเท่านั้นอ่ะเจนซีเอสองไอสองใจเย็น ใจเย็นเราไม่ออกนะ เพราะว่าอันตรายเกิน เราก็เนียนเคาะตีนนะครับของ VK28 ไปเลยนะS2 ไม่มีใครห้าวเว้ยเดี๋ยวตบ S2 เลยก็ได้ครับผม ยอมแลกนี่เพื่อเอาคิวอ้าวตายซะแล้ว ไม่เป็นไรตอนนี้ศัตรูก็ได้โดนลุมแล้วเรียบร้อยบุกเลยห้าวและห้าวและเอาเฉียงนิดนึงไหมโอ้โห เอาซะคนขับกูเน่าเลย แหมเน่าเลยครับ แต่พูดถึงนะไอ้เท้าสองมันคุยมันพูดถึงใครพูดถึงเราหรือเปล่านะคนติดตามเราหรือเปล่าใน 1,200 กว่าคนของเราหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็รอบนี้ดูจะ useless พอสมควรนะเพราะว่าเราเจอรถถัง OP นะเราเลยเล่นกากขึ้นทันทีนะไม่เกี่ยวนะอันนี้กากเอง <laughs> กากเองจริงๆมา ผมกด7ช่วยเราได้เยอะนะบอกเลย ไม่รู้ว่า7หรือไม่7ไม่รู้อะแต่ว่า เอายังไงของมึงยังไงของมึง179นะที่ต้องใช้ลูก XR เพราะว่าลูก AP มันเจาะนูบครับมันอาจจะเด้งได้เพราะว่าแถว2ดากอนเนี่ยมันเกาะก็จะมีมุมฉลับพอตัวนะซึ่งมันอาจจะทำให้เด้งได้ถึงแม้ว่าเกาะจะหนาแค่40อู้แหลกเยี่ย โชว์หล่อฮะเอา HE ยิงเลยนี่แน่ไม่โดนอีกว้าเปลืองตังค์อีกเนาะ ก็เป็นการหาเงินชั้นดีนะถ้ายิงดีๆนะถ้ายิงแบบกากแบบผมเนี่ยคงไม่ได้เงินนี่ได้เงินมา 11,888 นะก็ถือว่าได้เงินเยอะพอตัวได้เงินจะมาทำ damage แค่716เองก็เป็นรถถังทองคันหนึ่งที่ค่อนข้างจะทรงพลานุภาพในการหาเงินนะพอตัวเลยนะ คันนี้ก็ผมไม่ได้ นานๆถึงจะมาแตะทีนะผมก็ไม่รู้ว่าเล่นได้ยังไงผมก็เพราะว่ามันเป็นรถถัง medium tank ที่เคยเล่นมาก่อนนี่แหละคือผมเล่นสายกลาง medium โซเวียตจบแล้วไงครับไป T62A ครับผมก็เลยอาจจะยังมีความถนัดใน T34-85 อยู่บ้างไงซึ่งมันก็เล่นแนวเดียวกันนะผมเล่นแนวเดียวกันนะ ก็ทิกอาจจะไม่มีอะไรมากก็ดูเอาในคลิปแล้วกันเนาะก็เล่นเป็นแนวซับซะมากกว่านะหลบยิงหลบยิงเงี้ยด้วยความที่มันพิ้วด้วยแหละพิ้วพอตัวนะสำหรับครั้งหน้าผมจะรีวิวอะไรในรถถังไล่รหัสของผมเองเดี๋ยวดูอีกทีนะผมคันนี้ผมอาจจะต้องรีวิวด้วยแหละเพราะว่าคันนี้จอดทิ้งไม่นานและ STR V74A2 ของสวีเดนที่ยัดไปในWargaming นะ <laughs> ก็มีหลายคันที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะ ก็ A32 รีวิวไปยังน่าจะแล้วรีวิวแล้วนะ สู้เป็น 5i น่าจะรีวิวแล้วคานอยังไม่ได้รีวิวครับผมเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นคานอนะซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่หาเงินดีมากตัวนี้ก็เปิดกล่องมาได้เช่นกันนะ ก็มีดวงแค่ตอนนั้นแหละหลังจากพอมีอีเวนต์ไอ้ก่อนหน้านี้โอ้โหขาดทุนย่อยยับเลยครับผม ไม่ก่อนอีเวนต์เนี่ยเขาอ่อนอีเวนต์ไอ้นิทานหานะผมนั่นแหละขาดทุนย่อยยับเลยทีเดียวอย่าพูดถึงมันนะมันเป็นอันนั้นนะกล่อง CDC นะผมนั่นแหละนั่นแหละแพ็คนั้นน่ะโอ้โหจุกกันเลยทีเดียวนะอย่าถามหมดไปเท่าไหร่ไม่เอาแบบเศร้าใจนะเปิดไม่ได้เลยไอ้สองก็ไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะก็อย่างน้อยก็ ถือว่าได้ของฟรีมาเยอะแล้ว Wargaming ก็ถูกถอนทุนคืนเนี่ยจากผมไงจุกเลยครับผมถอนเยอะด้วยไง ก็สำหรับครั้งหน้าผมจะรีวิวอะไรก็รอดูกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็จบการรีวิวไอ้เจ้า T-34-85 Victory อย่างรวดเร็วนะผมก็เป็นรถถังที่ค่อนจะสวยงามนะอ้าวอยู่ไหนอะ อยู่นี่ไม่ใช่นี่นะสวยงามนะครับผมสวยงามแบบมีถังสีสวยๆนะก็แบบเป็นรถถังที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายนะแต่ว่าต้องดูตรงเปิดเอกระสุนนิดนึงเพราะว่ามันเจาะกากนะครับผมแล้วก็ค่อนจะเอิดกว่า T-34-85 พอสมตัวพอสมควรนะนี่มันเป็น Victory ไง ก็ สำหรับคนที่อยากจะส่งรหัสผม มาให้รีวิวนะก็แนะนำว่าทักทาง LINE มาผมเดี๋ยว ตรงเฟซผมจะไม่ทำจะไม่รับแล้วผมว่ารับทาง LINE ดีกว่านะก็ add LINE ผมมานะแล้วก็ add LINE ผมมาแล้วก็ทักมาเลยผมแต่เฟซผมว่าผมไม่รับแล้วดีกว่าเดี๋ยว ทักแค่ทาง LINE มาผมเดี๋ยวเฟซเครียดไปรับ add นะผมไม่อยากจะรับ add มั่วๆไงก็ เดี๋ยวผมจะทำการเหลือช่องทางแค่ไลน์ครับผมนะคะก็ทักมาผมซึ่งประวัติมันจะยังอยู่มันจะไม่หายไงครับผมก็ผมจะได้เจอไงจะได้เอามารีวิวได้นะก็สำหรับวันนี้ก็ รีวิวกากหรือไม่ดียังไงก็ขอกราบขออภัยนะผมก็ไม่ได้ค่อยมาแตะสักเท่าไหร่สำคัญนี้นะ ก็เป็นรถถังสวยงามนะสำหรับคันนี้นะ ก็แบบว่าดีพอตัวนะ พูดซ้ำซากแล้วพอก็ สำหรับครั้งหน้าจะเป็นคลิปรีวิวรถถังอะไรหรืออะไรก็รอดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลา ไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย